สวัสดีครับชาวราศีกันย์ สวัสดีครับชาวราศีกันย์ เดินตามดวงโดยน.นันทพัทธ์บัณฑิตนะครับ ชาวราศีกันย์ช่วงนี้ศึกหนักนะครับเพราะว่าดาวพระอังคารทับลัคน์ เป็นมหาเทพแห่งสงครามและอยู่ในตำแหน่งที่ชื่อว่า มหาจักรนะครับแปลว่า รุนแรงหนักหน่วงกับการใช้ชีวิตพอสมควร แต่ฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกดหนีนะครับ มันมีวิธีแก้ดวงชะตานะครับเรามีไว้ดูเพื่อแก้ไขไม่ได้มีแล้วกลัวนะครับมันจะได้พัฒนาชีวิตและพัฒนาดวงเราไปสู่ในทางที่สำเร็จและถูกต้อง นะครับเราสามารถแก้กรรมเก่าได้ด้วยการกระทำกรรมใหม่นะครับ ชาวราศีกันย์มาฟังกันเลยนะครับทีละจุด ดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคาร เป็นมหาเทพแห่งสงครามทางด้านโหราศาสตร์ไทยที่ตั้งนิยามไว้เหตุผลเพราะว่ามันคือดาวที่เกี่ยวกับการกระตือรือร้นดาวที่เกี่ยวกับความรุนแรงทางด้านอารมณ์การกระทำนะครับโดยชนิดที่ค่อนข้างจะวู่วามแล้วก็ไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ทันได้คิดสักเท่าไหร่พูดง่ายๆว่า ถ้าดาวพระอังคารไปอยู่กับใครนะครับความใจร้อนความใจเร็วมันจะทำให้ทุกอย่างพัง เมื่อราศีกันย์ฟังมาถึงจุดนี้แล้วนั่นก็แปลว่าณช่วงเดือนนี้ปลายเดือนกรกฎานะครับจนถึงเดือนสิงหาทั้งเดือนท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องจิตใจของตัวเองอารมณ์ของตัวเองอะไรที่เป็นความสะใจอย่าทำ อะไรที่เป็นความที่ต้องการจะให้สำเร็จเร็วๆหรือว่าต้องการให้ถึงจุดหมายแบบใจร้อนใจเร็วพยายามอย่าทำนะครับ ทีนี้มันจะมีข้อแยกปลีกย่อยออกไป ราศีกันเนี่ย ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยมันคือดาวพุธ ดาวพุธหรือว่าเลข4เนี่ยแปลว่าการเจรจาการค้าขายการเดินทางการเจอคน เมื่อเทพเจ้าแห่งสงครามพระอังคารมาทับลัคนาของคุณก็แปลว่าการค้าขายการเจรจาการเดินทางการติดต่อการเจอคนของคุณเนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับอารมณ์ร้อนใจร้อนใจเร็วใจไวพร้อมกับการกระทำไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างหนึ่ง ใครที่เป็นคนที่ชอบลงไม้ลงมือ เป็นคนอารมณ์ร้อนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับณเดือนนี้ปลายเดือนนี้จนถึงเดือนสิงหาเมื่อท่านพูดอะไรในเรื่องที่ไม่ดีมือไม้การกระทำตัวเองก็จะลงมือไปด้วยมันก็เกิดข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ถ้าท่านลงไม้ลงมือกระทำกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะครับอย่างเช่นครอบครัวบางครอบครัวผัวทำร้าย เมียแบบเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่า ดาวอังคารลงมือกระทำพร้อมกับคำพูดก็คือพูดปุ๊บเปี้ยงเลยทำเลยมันก็เกิดการเสียหายหลายๆครั้งนะครับที่เราลงมือทำอะไรลงไป พูดอะไรลงไปนะครับโดยเฉพาะชาวราศีกันเรามักจะฉุกคิดได้ตอนหลังว่าไม่น่าทำเลยนะครับไม่น่าทำเลยเพราะฉะนั้นฟังคลิปนี้ท่านโชคดีจะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่าจะทำสิ่งใดพูดสิ่งใดทำอะไรลงไปนะครับรั้งรอความคิดของตัวเองวางความคิดของตัวเองค่อยๆคิดค่อยๆทำนับ1ถึง10ก่อนที่ท่านจะลงมือกระทำหรือปล่อยคำพูดออกไปนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยเวลามันทำอะไรไปแล้วเนี่ยมันมักจะรู้ตัวตอนหลังซึ่งมันไม่คุ้มมันสายเกินไปแล้วนะครับ ข้อต่อมาชาวราศีกันสิ่งที่จะต้องพึงระวังคือ เรื่องของคนในครอบครัวเรื่องของคนใกล้ชิดใกล้ตัวท่านจะต้องระวังถ้าท่านเกิดมีปัญหากับคนใกล้ชิดใกล้ตัวคนในครอบครัวเมื่อไหร่นะครับมันจะเกิดปัญหาการแตกร้าวที่มันต่อไม่ติดนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเมื่อท่านฟังคลิปนี้แล้วพยายามกลั้นใจพยายามเคลียร์พยายามทำความเข้าใจให้ดีนะครับ อย่าวู่วามเด็ดขาดใครที่อายุมากแล้วฟังคลิปนี้จะเข้าใจใครที่ยังวัยรุ่นอยู่นะครับขอให้ฟังแล้วใช้สติเยอะๆว่า ในเมื่อดวงดาวมันเป็นแบบนี้เราเป็นชาวราศีกันเบาลงแค่นี้เทพเจ้าแห่งสงครามก็ทำอะไรเรามากไม่ได้นะครับทำได้แค่ผิวผิวเปลือกเปลือกเท่านั้น คลิปนี้ก็จะมีประโยชน์เลยสำหรับชาวราศีกันนะครับฟังไว้ลงมือปฏิบัติเตรียมตัวป้องกันดวงของเราจะได้สำเร็จจะได้มั่นคง ในเดือนต่อๆไปในปีต่อๆไปนะครับ ดาวพระอังคารมันยันกับดาวเสาร์แบบนี้นักโหราศาสตร์ไทยหรือนักพยากรณ์ทุกๆคนจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของความรุนแรงทางด้านเกี่ยวกับเลือดทางด้านเกี่ยวกับอุบัติเหตุการผ่าตัดหรือความรุนแรงชนิดที่ว่ามันจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับถ้าเป็นคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ท่านฟังแบบนี้แล้วท่านก็ต้องระวังใครก็แล้วแต่ที่ทำหน้าที่หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ของแหลมนะครับอย่างเช่นเป็นพ่อครัวแม่ครัวท่านก็จะต้องระวังแล้วนะครับใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าทำงานเกี่ยวกับพวกจะต้องมีเหล็กมีตัวเชื่อมเข้ามาเกี่ยวข้องหรืองานโรงงานที่จะต้องมีสายพานวิ่ง มีอะไรที่มันสับๆงับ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 ที่มือเราไปโดนแล้วจะเกิดอุบัติเหตุได้ฟังคลิปนี้แล้วท่านก็แค่ระวัง นะครับส่วนใครที่ทำงานปกติขึ้นรถเมล์เองขับรถเองหรือว่าอาศัยรถสาธารณะอื่นๆท่านก็จะต้องระวังเหมือนกันนะครับถ้าไปโดยสาธารณะและพูดคุยได้ต้องบอกให้เขาขับช้าลง ถ้าไปด้วยกลุ่มเพื่อนๆก็ต้องบอกว่า ใจเย็นๆพูดคุยกันดีๆนะครับณช่วงนี้ชาวราศีกันจะขับรถใครจะ ปีนป้านข้างทางใครจะตะโกนด่าใครจะชูนิ้วให้ขอให้ท่านอดทนนะครับเพราะว่าถ้ามีปัญหาคนที่แพ้คือเราเพราะอะไรเพราะดาวมหาเทพแห่งสงครามเนี่ยมันทับเราอยู่ จะต้องระวังนะครับ พูดมาถึงจุดนี้ยังไม่มีข้อดีเลยเหรอมันต้องมีสิดวงชะตาคนเรามันจะต้องมีดีมีเสียผสมกันนะครับชาวราศีกันย์มีข้อดีด้วยคืออะไรท่านจะมีความรู้สึกว่า ฉันจะขยันมากขึ้น ฉันจะต่อสู้ชีวิตมากขึ้น ฉันจะไม่ปล่อยชีวิตของฉันให้ลอยไปลอยมาอีกต่อไป ถ้าชาวราศีกันนะครับมีความคิดแบบนี้เมื่อไหร่ให้ลงมือกระทำด้วยสติทันทีเพราะดาวตำแหน่งมหาจักรมันแปลว่าต่อสู้ฝ่าฟันแล้วจะชนะไม่ชนะธรรมดานะครับชนะเลิศด้วยเพราะฉะนั้นถ้าลงมือทำเลยมีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับ ต่อไปนะครับชาวราศีกันใครก็แล้วแต่ที่เคยมีเรื่องบาดหมางกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะครับณช่วงนี้ให้ท่านลองหัดให้อภัยอโหสิกรรม สิ่งที่ทำแล้วจะเป็นมงคลชีวิตของชาวราศีกันแบบดีสุดๆเลยตอนนี้นะครับและมันจะแก้ปัญหาบางอย่างได้ด้วย อันนี้คือเป็นเรื่องราวที่เรามองไม่เห็นแต่ขอให้ลองเชื่อดูนะครับนั่นก็คือการไปบริจาคเลือดการไปบริจาคอะไรก็แล้วแต่เงินเลือดก็ได้นะครับให้กับโรงพยาบาล หรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายแผนกนั้นนะฮะหรือว่าเครื่องมือแพทย์แบบเนี้ย นะครับหรือว่าดีสุดเลยถ้าท่านบริจาคเลือดไม่ได้นะครับไปบริจาคเงินทรัพย์เล็กๆน้อยๆนะครับให้กับสภากาชาดไทยที่เขาทำเกี่ยวกับเลือดและช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านทำปุ๊บได้ผลเลยด้วยนะครับตัวคนพูดเองตัวกระผมเองนักพยากรณ์เดี๋ยวผมก็จะไปทำเหมือนกันภายในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำปุ๊บได้ผลทำปุ๊บได้ผลเลยเป็นข้อดีจริงๆนะครับในเมื่อดาวพระอังคารยันมาเจอกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูคู่ผ่าตัดนะครับ ต่อไปนะครับข้อดีก็ยังมีอีกนะครับใครที่ทำงานพวกอะไหล่มือสองใครที่ทำงานแยกชิ้นส่วนณช่วงนี้มันจะเป็นอะไรที่ท่านขายดีพอสมควรนะครับขายดีมากๆเลยท่านก็วางแผนและพัฒนาตัวเองไปนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ขายเครื่องมืออุปกรณ์อะไรต่างๆที่นำเข้าส่งออกมาทางเรือ ทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับอย่างนี้ถือว่าดีมากๆนะครับดีสุดๆเลยอ่ะ ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้ชิด กับเครื่องมือใหญ่เครื่องมือหนัก พยายาม เอาตัวออกห่างให้พ้นนะครับอันนี้สำหรับชาวราศีกันนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับอะไรชิ้นส่วนต่างๆชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆนะครับที่ มันเคยมีคนซื้อ แล้วมันขาดช่วงหายไปณช่วงนี้ท่านลองลื้อปัดฝุ่นทำราคาให้พอจับต้องได้ดูมีโอกาสได้กลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เน้นนะครับชาวราศีกันใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ชิ้นเล็กๆปัดฝุ่นนำมาขายครั้งหนึ่งมีโอกาสขายได้ขายดีและสำเร็จด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับผมจะส่งให้ชาวราศีกันย์ไปทำบุญทำทานใครเป็นสายมูทำได้เลยใครที่ไม่ใช่สายมูลองคิดพิจารณาแล้วลองเชื่อและลองทำดูท่านอาจจะได้ผลก็ได้นะครับ อันดับแรกนะครับชาวราศีกันย์ควรจะไปทำทานเกี่ยวกับเลือดอันนี้บอกไปแล้วนะครับหรือไม่งั้นก็พวกกระทรวงสาธารณสุขต่างๆพวกบริจาคเลือดบริจาคโลงศพแบบนี้อันนี้เดือนนี้ต้องทำเลยนะครับทำแล้วดีมากนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะไป วัดไปวาชอบไปวัดไปวาแล้วเจอสัตว์เห็นสัตว์แล้วอยากปล่อยนะครับขอให้เน้นแบบนี้ สัตว์ใดก็ได้ที่ท่านรู้ว่ามันมีเงี้ยง มีหนามแหลมๆออกมาที่เราจับมันแล้วมันจะแทงให้เราเลือดสาดได้แบบนี้รีบเอาไปปล่อยเลย นะครับ หลักของการปล่อยแบบนี้ให้ปล่อย3ตัว7ตัว10ตัวเอาแค่นี้พอนะครับ3ตัว7ตัว10ตัว2อย่างเนี้ยนะครับจะเป็นการแก้เคล็ดให้กับชาวราศีกันย์ได้ นะครับต่อไปเป็นบทสวดขอให้ชาวราศีกันย์นะครับสวดบทเกี่ยวกับการป้องกันภัย และสวดบทเกี่ยวกับการให้อภัยการอโหสิกรรม ถือว่าดีมากนะครับใครที่ไม่เคยกรวดน้ำเลยเวลาทำบุญทำทานท่านลองทำดูในช่วงของปลายกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหา และท่านจะเจอสิ่งดีๆท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ หมดแล้วนะครับคลิปของชาวราศีกันย์แบบสั้นๆนี้ท่านลองนำไปปฏิบัติดูเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ผมให้ข้อคิดคือถ้าท่านไม่เชื่อท่านต้องพิสูจน์และท่านจะได้รู้ว่าดวงชะตาเนี้ยมันมีจริงๆท่านเดินตามดาวทำตามดวงและมันจะสำเร็จจริงๆนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับชาวราศีกันย์สวัสดีครับ